ไปต่อกันที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาโดยวิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑลจัดทำโครงการ Fix it จิตอาสาสร้างอาชีพสร้างรายได้คลายความทุกข์ให้กับผู้ยากไร้ค่ะ นางณชนกพรหมพรบุญชูศรีผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑลกล่าวว่าวิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑลร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครปฐมและเทศบาลตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมลงมือปฏิบัติงานก่อสร้างซ่อมแซมงานไม้งานประปางานไฟฟ้าให้กับชาวบ้านในชุมชนที่มีความยากจนซึ่งอยู่ในชุมชนแออัดค่ะโดยหลังแรกที่เริ่มดำเนินการเป็นบ้านของนางสมนึกสำริดบ้านเลขที่ สิบเอ็ดทับห้า หมู่ ห้า ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ซึ่งทีมงานของวิทยาลัยได้ซ่อมแซมห้องน้ำให้กับครอบครัวนี้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ค่ะ